อันเนื่องมาจากสถานการณ์น้ำท่วมในภาคใต้ตอนนี้ค่ะ หลายคนก็พยายามจะจัดหาอาหารให้พี่น้องชาวใต้เนาะ ซึ่งมีทั้งไทยพุทธและมุสลิม เขาก็พยายามจัดหาอาหารที่เป็นเนื้อไก่ให้ค่ะ เพราะว่าพี่น้องชาวมุสลิมจะได้ทานได้ด้วย แต่ตอนเนี้ยมันเริ่มเกิดปัญหาละ เพราะว่าไก่ในสงขลามันขาดแคลน อ้าว แล้วพี่น้องมุสลิมจะทำยังไงล่ะ วันนี้ก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังค่ะว่าจริงๆ คนอิสลามทานหมูได้นะคะ ถ้าอยู่ในสภาวะอันตรายถึงแก่ชีวิตจริง ๆ อันนี้จะถือว่าไม่ผิดหลักศาสนาค่ะ ดังนั้นถ้าใครที่อยากทำอาหารแจกแล้วกังวลว่าเป็นหมูพี่น้องอิสลามจะทานได้ไหม เขาทานได้ค่ะ เพราะตอนนี้มันวิกฤตมาก กรอบของกฎศาสนามันสามารถยืดหยุ่นได้นะ ส่วนที่มาของกฎห้ามกินหมูอ่ะ มันเนื่องมาจากสมัยก่อนเขาพบว่าการกินหมูทำให้คนเสียชีวิตเยอะ เนื่องจากการปรุงอาหารในสมัยก่อนมันไม่ได้มีเตาแก๊สแบบสมัยนี้นะคะ หมูที่ปรุงออกมามันก็สุกบ้างไม่สุกบ้าง แล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้กันค่ะว่าเนื้อหมูเนี่ยเป็นเนื้อสัตว์ที่มีพยาธิเยอะ ถ้าปรุงไม่สุกเนี่ยมันเสี่ยงพอที่จะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต นอกจากนี้ก็คือชาวมุสลิมมองว่าหมูเป็นสัตว์ที่สกปรก เนื่องจากกินอุจจาระแล้วก็นอนกับอุจจาระค่ะ ในยุคสมัยนั้นเขาก็เลยมีบัญญัติไปเลยว่าห้ามกินหมูนะ ถึงตอนนี้เราจะมีเทคโนโลยีการปรุงอาหารแล้วค่ะ แล้วเราก็ไม่ได้เลี้ยงหมูอยู่กับกองอุจจาระเหมือนเดิมแล้ว แต่ว่าสิ่งนี้มันกลายเป็นบัญญัติไปแล้ว พี่น้องเขาก็เลยยังคงทำตามอยู่นะคะ สุดท้ายใครก็ได้ไปบอกผบ.น้ำท่วมคนใหม่ให้ไปทำงานในวอร์รูมสักที เลิกออกมาถ่ายรูปแย่งงานกู้ภัยได้แล้วนะ